สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผมนะครับ Diamond Box GG XD ผมแบบกว่าจะถ่ายคลิปแม่งต้องเจอปัญหาอะไรบางบางอย่าง ถ้าถ้าคลิปมันค้างหรืออะไรอ่ะ ผมจะไม่ลงเลยนะครับ แต่ ผมจะไม่ทำเลยนะครับ เพราะผมหัวร้อนมาก วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมา อืม เสกของแปลกประหลาดนะครับ ใช้ Two Block กับ Minecraft นะครับเวอร์ชันอะไรที่รับรองกับ Two Block หรือ App Pro นั่นเองครับ ใครที่เวอร์ชันไหนรับรองก็เล่นไปนะครับ โอเค กดไปที่ เออไอเนี่ยครับนี่ไอตัวที่เป็นสีเหลืองๆที่ผมวงไว้อะเออนั่นแหละ ที่มันบินไปบินมาน่ะกดไปครับ ขี้เกียจใช้แปรงละ หลังจากนั้นให้กดไปเอา หลังจากนั้นให้กดไปที่ World นะครับนี่สีเหลืองๆที่มันหมุนไปหมุนมา หลังจากนั้นให้กด นี่นี่ G I V E item เนี่ย ที่มันหมุนไปหมุนมาตัวสีเหลืองๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย กดไปคลิกไป หลังจากนั้นเลื่อนไปข้างล่างเลยนะครับเลื่อนไปข้างล่างสุดๆเลย หลังจากนั้นก็ ผมนี่ เอาบล็อกนี้เลยครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่บล็อกนี้ นะครับกดคลิกหลังจากนั้นให้กด D D A D D นะครับ นี่บล็อกนี้ด้วย กดไปนะครับ อืม บล็อกนี้ด้วยนะครับแปลกประหลาดหนึ่งสองสามนะครับ กดไปกดไปกดไป แล้วก็กล้องถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่กดไปอันนี้กับอีนี่ครับ สองอันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ชื่อจะเหมือนกันนะครับไป ของแต่ละอย่างจะ ดีนะนี่ อุ้ยมองไม่เห็น ผมอยู่ที่อื่นๆนี่ พอดีว่ามีคนมารบกวน อีกแล้วเอาเอาเอา หลุด เนี่ยมัน อะไรก็ไม่รู้ เกลียดผมแบบ ไม่น่าไปกดกระดิ่งดิ อ๋อนึกว่าจะหลุด นึกว่าจะหลุดซะอีก เฮ้ย นี่บล็อกแต่ละอย่างครับมีทั้งบล็อกเก่าและบล็อกใหม่นะครับ เพิ่มเพิ่มแสงก่อน ไอ้พวกนี้ก็ก็ก็มาจัมโบ้อยู่ได้ ไปชิวๆบล็อกแรกบล็อกอันนี้ก็คือเป็นบล็อกเออพอท่อถ้าเราฆ่า ฆ่า Ender Dragon เราจะไปที่ เราสามารถหาเออคอรัส ฟุชอ๋อนี่เป็นบล็อกอันนี้ครับ เอาไปทำเป็นแบบ เอาไปทำลิงถ่ายรูปสวยๆนะครับ ไออีกอีกตรงไฟนี้ไม่เกี่ยวครับนี่ สวยงามนะครับบล็อกเนี้ย เอาไปทำแบบที่ถ่ายรูปก็ได้ ถ่ายรูปเพื่อนก็ได้นะครับ โอ้ยปล่อย นี่บล็อกนี้ก็คือข้อเสียก็คือเขายังไม่ได้แก้ไขนะครับ พอเวลาวางปุ๊บ มันดันเราอะ ทำเป็นรูปมุมสวยๆนะครับ บล็อกที่สองก็คือเป็นบล็อก portal นะครับ ถ้าเราสร้างประตู ดี เอ็น มันก็จะเปิด มันก็จะเปิดเป็นแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ทุบไปนะครับ ไม่มีประโยชน์ อันนี้คือบล็อกเก่าในเกม Minecraft นะครับ เอาไปบอกเพื่อนเลยก็ได้ว่า ฉันเสกบล็อกเก่าได้ ดีเลย แล้วบล็อกที่อะไรวะ บล็อกที่เท่าไหร่ไม่รู้อะเป็นบล็อกเก่าในเกม Minecraft เก่ามากๆ เอาไว้ไปประตู Nether บล็อกนี้ก็คือ Nether นะครับไอ้ไม่ใช่เป็นบล็อกไป Nether นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ นี่ อันนี้คือเป็นบล็อกครับ เป็นบล็อกกล้องนะครับ ส่วนนี้คือ spawn โอ้โอ้เหล็กเหล็กนี่นี่คือ spawn ครับ นี่กดไปนะครับ ไม่ต้องกลัวระเบิดครับ มันไม่ระเบิดหรอก ถ่ายรูปให้แชะ นี่ ให้เรากดค้างไปนะครับ กดคลิกขวา กดค้างหรือกดคลิกขวา ถ้าเป็นในคอมกดคลิกขวา แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์กดค้างครับ และปล่อยมือ ถ้าใคร ถ้าในคอมอ่ะ ต้อง ต้องกด กดคลิกขวาแล้วก็เอาออกนะครับ แต่ถ้าเป็นใน ในโทรศัพท์ให้เรากดค้างแล้วก็เอานิ้วออก มัน มันจะถ่ายรูปให้ แต่ไม่ได้ แต่มันไม่ drop บางครั้ง drop บางครั้งไม่ drop ในแกลกูรี่ เอ๊ะแกลเลอรี่ นี่ เอาไปทำเป็นกล้องแบบนี้ก็ได้ครับ อืม เฟี้ยวดีครับ เฟี้ยวดี มีบล็อกอีกไหม เออ น่าจะมีอีกนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน ต้องหมุนไปช้าๆ แล้วก็มีบล็อกแปลกๆประหลาดอีกมากมายครับนี่ มีทั้ง portal ไฟแล้วก็แบบนี้นะครับ Redstone Dart ก็คือเป็นแบบวางแล้วมันจะเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ นี่คือไอเทม ไอ้บล็อกที่มันเดินเลยถ้าเสกไปนี่เกม lag แน่นอน ไอ้พวกนี้ก็หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้พวกนี้ไม่เป็น ไม่เป็นอะไรครับ เป็นพวกป้ายครับ ลองเสกมาแล้วกัน ไม่แหลกนะ อันนี้ก็เหมือนประตูธรรมดาทั่วๆไปนะครับ นี่นี่คือแบบ redstone แบบ แบบไม่ต้องแบบกดเลยนะครับ มันแดงให้เองนะ เนี่ยมันคืออะไรวะ ป้ายเปล่า อ๋อ repeater redstone repeater หลอกหนูนะ ไอของพวกนี้อาจจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ไอที่ผมเสกเป็นวางปุ๊บเป็น repeater เอ้ย repeater แต่ของเนี้ยอาจจะมีประโยชน์คุณก็ได้นะครับ ไอป้ายนี้ไม่เกี่ยว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนครับ
ไม่ร้อนไอ้หำนั่งนั้นฮะ
สวัสดีครับ ฮะ
ไม่ร้อนไง
ไม่รอครับ